ทะเลคือทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญของประเทศไทย และเป็นแหล่งหล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คนมาอย่างยาวนาน ประเทศไทยมีแนวชายฝั่งยาวทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งทะเลอันดามัน ซึ่งมีความหลากหลายทางธรรมชาติ ชายฝั่งเหล่านี้ไม่เพียงเป็นพื้นที่เศรษฐกิจ แต่ยังเป็นแนวป้องกันธรรมชาติที่สำคัญของประเทศ แต่ในปัจจุบันชายฝั่งของไทยกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นรวดเร็วและรุนแรงมากขึ้น การกัดเซาะชายฝั่งเกิดขึ้นจากทั้งคลื่นลม การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศและกิจกรรมของมนุษย์ หลายพื้นที่ที่เคยปลอดภัย วันนี้กลับต้องเผชิญกับความเสี่ยงจากทะเลที่รุกเข้ามาใกล้ขึ้น ปัญหาชายฝั่งไม่ได้กระทบแค่สิ่งแวดล้อม แต่ส่งผลต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของผู้คนโดยตรง การแก้ไขปัญหาเหล่านี้จำเป็นต้องเริ่มจากความเข้าใจที่ถูกต้องและข้อมูลที่เชื่อถือได้ วิทยาศาสตร์และการวิจัย
จึงมีบทบาทสำคัญในการอธิบายการเปลี่ยนแปลงของชายฝั่ง
อุปกรณ์ภาคสนามเหล่านี้ใช่ครับ ช่วยให้เข้าใจปรากฏการณ์เหล่านี้ดีขึ้น นี่คือที่มาของโครงการสำรวจชายฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามัน เพื่อการจัดการชายฝั่งอย่างเป็นระบบ โครงการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและประเทศจีน เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านสมุทรศาสตร์ เป้าหมายคือการศึกษาความเปราะบางของชายฝั่ง เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต การศึกษานี้ไม่ได้อาศัยเพียงข้อมูลจากเอกสาร แต่ต้องเริ่มต้นจากการลงพื้นที่จริง นักวิจัยจึงออกเดินทางไปยังพื้นที่ชายฝั่งต่างๆ เพื่อเก็บข้อมูลสภาพแวดล้อมอย่างใกล้ชิด และก่อนเริ่มการวิเคราะห์ขั้นต่อไป การสำรวจภาคสนามต้องเริ่มจากการทำความเข้าใจพื้นฐานของชายฝั่ง นักวิจัยเก็บตัวอย่างตะกอนชายฝั่ง เพื่อนำไปวิเคราะห์การเคลื่อนตัวของทรายในแต่ละพื้นที่ เม็ดทรายที่เห็นอยู่นี้ อาจดูเล็กและธรรมดา แต่แท้จริงแล้วสามารถบอกทิศทางคลื่น และการเปลี่ยนแปลงของชายฝั่งในแต่ละช่วงเวลาได้ มีการติดตั้งอุปกรณ์เพื่อตรวจวัดคลื่น ลม และระดับน้ำทะเลตลอดแนวชายฝั่ง ข้อมูลทั้งหมดจะถูกนำมาวิเคราะห์ร่วมกัน เพื่อคาดการณ์แนวโน้มการกัดเซาะชายฝั่ง และใช้เป็นพื้นฐานในการวางแผนจัดการในอนาคต เมื่อสภาพชายฝั่งเปลี่ยนแปลงไป ชีวิตและวิถีของผู้คนที่อาศัยอยู่ริมทะเล ก็ต้องปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หลายชุมชนชายฝั่งต้องเผชิญกับการสูญเสียพื้นที่อยู่อาศัย และพื้นที่ทำกิน จากการกัดเซาะที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เสียงของคนในพื้นที่คือข้อมูลที่สะท้อนปัญหาได้ดีที่สุด และเป็นส่วนสำคัญใช่ดีช่วยกับความเป็นจริง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จากอ่าวไทย การสำรวจเดินทางต่อไปยังฝั่งทะเลอันดามัน ซึ่งมีลักษณะทางธรรมชาติที่แตกต่างออกไปอย่างชัดเจน ชายฝั่งอันดามันมีภูมิประเทศหลากหลาย และต้องรับแรงคลื่นที่รุนแรงกว่าหลายพื้นที่ของอ่าวไทย พื้นที่ชายฝั่งเหล่านี้จึงมีความเสี่ยงสูง ต่อทั้งมรสุม ภัยธรรมชาติ และการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเล โครงการยังศึกษาประสิทธิภาพของโครงสร้างป้องกันชายฝั่ง เพื่อประเมินว่าสามารถลดการกัดเซาะได้จริง หรืออาจส่งผลกระทบต่อพื้นที่เคียงในระยะยาว การจัดการชายฝั่งจึงไม่ใช่แค่การสร้างสิ่งก่อสร้าง แต่ต้องพิจารณาทั้งระบบนิเวศ และผลกระทบต่อธรรมชาติและชุมชนควบคู่กันไป การตัดสินใจที่ดีจำเป็นต้องอาศัยข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ควบคู่กับความร่วมมือจากนักวิจัย ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและประเทศจีน
ช่วยเสริมสร้างองค์ความรู้และเทคโนโลยี เพื่อการจัดการชายฝั่งอย่างยั่งยืนในอนาคต
นอกจากการสำรวจพื้นที่จริง ทีมวิจัยยังเริ่มจากการจัดทำแผนที่ชายฝั่ง เพื่อมองภาพรวมของการเปลี่ยนแปลงในแต่ละพื้นที่ แผนที่เหล่านี้ช่วยระบุพื้นที่เสี่ยง ทั้งการกัดเซาะ น้ำทะเลรุก และบริเวณที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ ข้อมูลจากอดีตถูกนำมาเปรียบเทียบกับข้อมูลปัจจุบัน เพื่อดูแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของแนวชายฝั่งในช่วงเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา